งานนี้เรียกได้ว่า สวยเก่งสมกับเป็นแฟนสารวัตรหมี แพนเค้กปฏิบัติหน้าที่โฆษกกองทัพเรือ ยืนหนึ่งหญิงเพียงคนเดียวค่ะ นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักเธออย่างแน่นอนสำหรับนางเอกสาวมากด้วยความสามารถ แพนเค้กเขมนิจจามิกร ที่ใครติดตามความเคลื่อนไหวของเธอ ผ่านทางอินสตาแกรมจะทราบกันดีค่ะว่า ตอนนี้ชีวิตของเธอกำลังดีดีแบบสุดๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานหรือในเรื่องของความรัก ล่าสุดนี้สาวแพนเค้กได้ออกมาเผยภาพอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเธอ ขณะที่ทำหน้าที่โฆษกกองทัพเรือ มอบสิ่งของจำเป็น และเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารเรือ เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ โดยสาวแพนเค้กได้เขียนข้อความว่า ในนามชมรมพสบทลรุ่นที่ 15 และโฆษกพิเศษกองทัพเรือ ได้มีโอกาสร่วมมอบสิ่งของจำเป็น และส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทหารเรือ เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ โรงพยาบาล และพี่น้องชุมชน ชาวสัตหีบค่ะ ขอบพระคุณพลเรือโทเชษฐาใจเปี่ยม ผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจทางด้านความมั่นคง กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กองทัพเรือ และพี่ๆสมาชิกชมรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ ระดับผู้บริหารกองทัพเรือทุกท่านค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ